กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ เรามาเริ่มรับชมคำพยากรณ์ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสกการะวันทนังครูบาจาริยัง อาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอรุคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เช่นเคยค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่พรหมญาณนะคะของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เพื่อนๆคะเรามารับชมกันนะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยบอกอะไรนะคะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยโอ้โหองค์พระแม่ลักษมีมาเลยทีเดียวนะคะไพ่องค์แม่พระลักษมีเนี่ยมาอวยพรนะคะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านนะคะโอ้โหใบแรกมานี่ก็ดีมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะทำสิ่งใดหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเห็นไหมคะได้องค์พระแม่ลักษมีชีวิตดีดีนะคะใบแรกก็เลิศเลยทีเดียวนะองค์พระแม่ลักษมีแม่นะคะชาวลัคนาราศีมังกรดังนั้นท่านใดเนี่ยที่รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกวิตกกังวลใจนะคะต่อจากนี้ไปเนี่ยทำจิตทำใจสบายๆได้แล้วนะคะนะดวงเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองแล้วนะคะทำสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะต่อมาค่ะมารับชมว่าไพ่พรหมญาณบอกอะไรอีกนะคะได้ไพ่ความไม่เที่ยงค่ะนะในเมื่อการเงินนะคะการเงินการทองเนี่ยของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีมากและมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอย่างดีแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องไม่ลืมในเรื่องของการสรรสร้างนะคะสรรสร้างบุญสรรสร้างบารมีมีโอกาสสวดพระคาถาเงินล้านให้สวดพระคาถาเงินล้านนะคะสวดพระคาถาอิติปิโสเกินอายุโตคุณเอง1ปีสวดพระคาถาชินบัญชรสวดพระคาถา มหาจักรพรรดินะคะสวดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมเปิดบทสวดมนต์องค์เทพทางฮินดูนะคะดีรสมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะและเมื่อสักครู่นี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจนะได้เข้าไปรับชมคลิปนะคะของท่านอาจารย์ปรินแก้ววัชระพลรายการรวยเฮงเก่งดีนะ อาจารย์ปรินเนี่ยได้ให้ความรู้ว่าในปีพ.ศ. 2524 เนี่ยเป็นยุค9นะคะยุค9ยุคไฟเป็นยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเลยทีเดียวนะคะและเลข9เนี่ยก็เป็นเลขแห่งความเป็นสิริมงคลดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรมันสร้างบุญมันสร้างกุศลนะคะเสริมบุญเสริมบารมีนะคะอยู่ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะนะและ เวลาที่ตัวท่านเองนะคะมีในด้านของการแบ่งปันเรื่องราวดีๆไปยังบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ยิ่งเป็นการดีด้วยเช่นกันนะคะ นะยิ่งให้ยิ่งรวยเงินทองยิ่งหลั่งไหลมาเทมาสู่ชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินนะคะและอีกนิดหนึ่งยานแม่ปรินแก้ววัชรพลนะคะก็ยังบ่งบอกว่า ในยุคเก้านี้นะ การคำนวณของสินแสต่างๆเนี่ยได้อนุมัติมาแล้วว่า ปีนี้นะคะปีมงคลปีเลข9เนี่ยตกอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะคราวนี้อินเดียมาแรงแล้วนะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหเปิดบทสวดมนต์ทางองค์เทพฮินดูก็ดีมากเลยทีเดียวนะคะสอดคล้องกันพอดีเลยทีเดียวนะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีมังกรอีกโอ้โหได้พญาสุครีพท่านผู้ชมค่ะพญาสุครีพนะคะเป็นไพ่ใบหนึ่งเลยที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยมีความรักมีความชอบไพ่ ใบนี้มากเลยนะใบนี้บอกเลยว่าไม่ว่าชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ทำสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะด้วยความอดทนอดกลั้นมีระเบียบมีวินัยและมีการลงมือทำอย่างต่อเนื่องโดยปราศจากความลังเลความสงสัยและมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่ จากผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้หญิงนะคะจากเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายโอ้โหไพ่สวยงามมากดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินมั่นจิตมั่นใจได้เลยนะว่าตัวคุณเองเนี่ยดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีนะโอ้โห มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะนะคะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะคะเขาจะบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินอีกนะโอ้โห ได้องค์เทพกุมารทองนะคะดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรไม่ว่าตัวท่านเองจะหยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะให้มีการสรรสร้างลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยความมีระบบมีระเบียบและมีวินัย นะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากบุคคลต่างๆในวงสังคมเห็นไหมคะดีมากเลยเรียกว่าดีมากดังนั้นเนี่ยอย่าช้านะคะให้เร่งรีบสรรสร้างลงมือทำในทันที ในกำลังร้อนเนี่ยให้รีบตีนะคะท่านผู้ชมนะได้องค์เทพกุมารทองมาเนี่ยทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน 100% เลยทีเดียวโอ้โหแล้วก็ประชาชนนะคะบุคคลต่างๆในวงสังคมลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะต่างให้การผลักดันให้การสนับสนุนชาวลัคนาราศีมังกรอย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชมคะไพ่4ใบเนี่ยเปิดมาความหมายดี4ใบ ชีวิตดีดีมากๆเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีมังกร ต่อมานะคะมารับชมกันต่อว่าไพ่บอกอะไรอีกนะนี่ดูซิ โอ้โห นอกจากดวงคุณดีในเรื่องเงินเงินทองทองแล้วนะในเรื่องโชคลาภในด้านของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินกำลังสรรสร้างและลงมือทำอยู่นี้นะคะไพ่ใบนี้นะองค์เทวฤาษีเนี่ยเขาก็ยังมาบ่งบอกอีกว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจาก ครูบาอาจารย์ค่ะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะจากครูบาอาจารย์จากคุณครูจากคุณพ่อคุณแม่นะคะโค้ชคุรุโอ้โห นะ ทำสิ่งใดเนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จในอย่างแน่นอน 100% เลยทีเดียวดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรหาสมุดสวยๆหาสมุดบันทึกนะหรืออาจจะเป็นกระดาษ A4 ก็ได้เขียนเรื่องราวโครงการต่างๆที่ชาวลัคนาราศีมังกรมีความสนจิตสนใจในการสรรสร้างและลงมือทำเขียนไปเลยค่ะตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยนะคะแล้วดำเนินการตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เช่นเดียวกันนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชคุรุครูบาอาจารย์เพื่อนำความรอบรู้ที่เก็บเกี่ยวมาได้มาพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวคุณเมื่อประสบความสำเร็จแล้ว ทดสอบดีแล้วว่าดีวันเลิศแล้วใช้งานได้ดีเป็นประโยชน์กับตัวคุณเป็นประโยชน์กับทุกๆคนในสังคมอย่าลืมค่ะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินดวงไม่ธรรมดานะเนี่ยดวงดีมากเลยแสดงว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะฮะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดี อยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะพูดดีคิดดีทำดีอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะนะโอ้โหวันนี้ไพ่ความหมายดีความหมายเลิศมากสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะต่อมาค่ะ ใบนี้นะ องค์พระอรุณเทพบุตรเนี่ยการตัดสินใจเป็นสิ่งที่สำคัญการโฟกัสเป็นสิ่งที่สำคัญเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะจะส่งผลให้ตัวคุณเองก้าวไปข้างหน้านะคะไปถึงเส้นชัยได้อย่างรวดเร็วแรงผลักดันนะคะจะคอยผลักดันขับเคลื่อนชีวิตคุณให้ไปสู่ข้างหน้าถึงฝั่งฝันด้วยความสำเร็จและได้รับความสำเร็จอย่างรวดเร็วเห็นไหมคะองค์เทพบุตร องค์พระอรุณเทพบุตรบอกมาเลยนะคะเป้าหมายชัดเจนเลยทีเดียวนะชาวลัคนาราศีมังกร ไพ่ใบนี้จึงบ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยผู้มีความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบดีเป็นเลิศเนี่ยสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะโอ้โหดวงดีมากบุญบารมีบุญกุศลนะคะเขาพุ่งเข้ามาสู่ตัวชาวลัคนาราศีมังกรแล้วนะดังนั้นเนี่ยอย่าลังเลอย่าสงสัยค่ะนะคะมั่นจิตมั่นใจมุ่งไปข้างหน้านะคะด้วยความตั้งจิตตั้งใจมีระเบียบมีวินัยมีความจริงจังจริงใจลงมือทำอย่างต่อเนื่องและทันทีชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินนะโอ้โหดีมากๆอ่ะ ไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าพระโคนนทินะเขาบอกว่าความรักของชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินก็อยู่ในเกณฑ์ดีด้วยเช่นกันมีความเข้าจิตเข้าใจกันดีมากไม่ว่าคุณนะจะแต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานหรือมีคนพิเศษก็ตามรวมทั้งมีหุ้นส่วนในชีวิตของคุณด้วยเขามีความจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ มีความเข้าใจในตัวคุณมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินค่ะโอ้โห รวมทั้ง บุคคลทุกๆคนนะคะที่อยู่โดยรอบล้อมตัวคุณนะโอ้โหดีมากเลยเข้ามาเป็นไงมาเสริมบุญเสริมบารมีเข้ามาแล้วดีมาส่งเสริมชีวิตคุณให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลแหม รับชมมาจนถึงไพ่ใบนี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยนะว่าดวงคุณเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินโอ้ไพ่สวยงามมากๆทุกใบเลยค่ะต่อมานะคะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณบอกอะไรอีกเห็นไหมดวงดียังไม่พอมีองค์พระพิฆเนศปางราชาโชคนี่นะคะ มาให้พรชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินอีกดวงดีมากจังหวะดีมากเกณฑ์ชีวิตดีมากเห็นไหมคะอ๋อไพ่ใบนี้นอกจากจะบอกว่าคุณรวยแล้วนะไพ่ยังบอกว่าให้คุณระมัดระวังเรื่องการวิงเวียนศีรษะก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะค่ะสำหรับท่านใดที่เป็นเยอะๆนะคะควรไปพบแพทย์นะโอ้โห ไพ่สวยนะเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกร เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเอ๊ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจคะในไพ่สำรับเนี้ยมีไพ่เสียไหมมีนะคะแต่เนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินดวงดีมากเลยในเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2567 นี้นะดังนั้นมั่นจิตมั่นใจในความดวงดีของคุณโอ้โหนี่ องค์เทพพระพรหมฤาษีบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีมังกรจัดฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยให้เหมาะสมขยะเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องนะคะจำหน่ายใจแจกไปเลยอย่าไปเก็บสะสมไว้นะคะทั้งงูแมลงสาบยุงเยอะแยะมากมายสิ่งที่เป็นสิ่งมลพิษอะที่ไม่ดีนะคะรีบจำหน่ายใจแจกไปเลยอย่ามาสะสมเอาไว้นะคะแล้วที่สำคัญสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขามากีดขวางการเดินทางของการเงินของคุณนะเงินไม่เข้าบ้านคุณนะจ๊ะ เห็นไหมองค์พระพรหมฤาษีเนี่ยมาชี้ทางให้กับชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินแล้วนะคะนะอาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยจัดบ้านทุกวันห้องน้ำห้องท่าเนี่ยล้างทุกวันนะคะยิ่งในปีนี้เนี่ยอาจารย์ปรินแก้ววัชรพลเนี่ยได้บอกเลยว่านะคะว่าปีนี้เป็นยุคเก้านะ แล้วเขาเป็นยุคของความไฟธาตุไฟนะในเรื่องของพลังงานเป็นยุคของธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟเนี่ยก็จะ มาทำลายนะคะดังนั้นเนี่ย เราเนี่ยอย่างอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็มีการจัดฮวงจุ้ยที่บ้านให้ดีทำความสะอาดห้องน้ำทำความสะอาดบ้าน ทำบ้านให้ดีทำบ้านให้มีฮวงจุ้ยที่ดีเพื่อพลังงานไฟที่เป็นพลังงานลบพลังงานไฟที่ดีก็มีนะคะแต่ในส่วนของพลังงานไฟที่เป็นพลังงานลบ เขาจะได้ลดทอนลงไปหรือเรื่องราวไม่ดีที่กำลังเข้ามาในชีวิตของเราเขาจะได้หมดพลังไปนะคะท่านผู้ชมต่อมาค่ะ มารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์เขาจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรอีก โอ้โหท่านผู้ชมค่ะพระกฤษณะค่ะ สวยงามมากไพ่ใบนี้นะคะ ตัวชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ย ดำเนินธุรกิจการงานไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์และโดยเฉพาะธุรกิจการเกษตร และธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้แต่ย้ำนะคะธุรกิจการเกษตรดีเลิศมากโอ้โห มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินโอ้โหดีมากๆเลยทีเดียวนะ มารับชมกันต่อค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พระรามกับนางสีดา นะพระรามกับนางสีดาบอกเลยว่าการที่ตัวคุณเองมีความสบายจิตสบายใจมีความเบิกบานใจมีความสุขตัวคุณเองสามารถที่จะ ทำให้ตัวคุณเองมี vibration อยู่ในระดับที่สูงความถี่ในร่างกายลอยขึ้นไปในที่สูงเนื่องจากในบรรยากาศในที่สูงเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเขาจะมีพลังงานความสำเร็จพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยลอยอยู่ในอากาศท่านผู้ชมคงเคยได้ยินแล้วว่า นัก ธุรกิจออนไลน์สมัยนี้เขาจับเงินกันบนอากาศเป็นเรื่องจริงดังนั้นเนี่ยทำจิตใจให้มีความสุขมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยความถี่ของคุณ อาจสามารถนะคะ ใช้คำว่าจึงดีกว่าจึงสามารถนะคะไปจับคู่กับพลังงานดีๆพลังงานเลิศๆในอากาศได้นะคะโอ้โหอย่าลืมนะไพ่เนี่ยเขาบอกมาชัดเจนมากเลยนะทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจมีความสุขอยู่อย่างสม่ำเสมอเห็นไหมคะพระรามกับนางสีดา ท่านผู้ชมคะมารับชมกันต่อนะว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณเนี่ยเขาจะบอกอะไรอีกนะคะ โอ้โหเดี๋ยวดูซิ พระพิฆเนศทรงหนู โอ้โห นะเขาบอกว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยดวงดีมาก มีดวงไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโลนด้วย มีคนคอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือตลอดเวลาเห็นไหมคะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ในเมื่อ ดวงชะตานะคะของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย วันนี้ไม่มีไพ่เสียเลยนะไพ่ดีทุกใบ ดวงดีดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม ชาวลัคนาราศีมังกร ต้องหมั่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะพูดดีคิดดีทำดีอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะนะโอ้โหดวงดีมาก เขาเรียกว่าความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะวิ่งกำลังท้าโถมใส่ชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินแล้วล่ะค่ะเตรียมตัวรวย และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรชาวธาตุดินจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจ ต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรียฟินแลนด์นิวซีแลนด์รัสเซียจีนฮ่องกง Korea อินเดียลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ